มาแล้วมาส่งของแล้วของเรา
Now you happy นะ
โอ้โหของเต็มรถเลยดูสิ
Hey, we can enter, but the other people why?
Enter. I don't know. No, oh, that's not us.
Yes, this one.
This one? Oh.
268, yes.
Cash or
Cash.
Cash.
Thank you, brother.
We got it. Shein. Thank you. ตอนนี้ก็ได้ของแล้วค่ะ มาอีกแล้วค่ะ สั่งของตามเคยค่ะ ดูสิเราไปแกะกันข้างในสปานู่นแหละ
This is the third time.
The third time สั่งทุกเดือน สั่งทุกเดือน เรื่องต้องเข้าใจนะคะ เพราะว่า market ตลาดไม่ได้อยู่ใกล้ ก็เลยต้องสั่งของกันประจำค่ะ เรื่องของเรื่องไปค่ะ เดี๋ยวไปแกะของกัน
Why to remove? Just covering letter. Make sticker. What?
ตอนนี้เรามาแกะของกันนะคะ ของมาแล้วดีใจมาก เราซื้อของอะไรกันกับเพื่อนสาว รอบนี้เสียเงินอันเนี้ยหมดไปตั้ง200กว่าบาทนะคะเนี่ย
Wow!
2,000กว่า อุ้ย
Wow!
I can see this is mine. ดูสิพี่น้องเอ้ยซื้อหยังเบิ้งเนี่ยนี่มันหยังนี่
This is Sunan thing, okay?
<laughs>
I don't know what is this, but all of this his order.
ฮู้บ่นี่แม่นหยังนี่ ประเทศประไทย พ่อแม่พี่น้อง นี่แหละของเฮา
How Miss Napa order?
อันนี้อะไรอ่ะ What is this? บ่รู้ อันนี้ของเพื่อนค่ะ ออเดอร์มา สั่งมา
Napa.
เอาของหญิงนี่ ของหญิงนี่ค่ะ เอาไป
คือใหญ่แท้
โอ้ big. Ta-da!
อันนี้ของเรา อุ๊ย นี่แหละของที่เราต้องการก็จะเป็นอันนี้นะคะ
Very low quality.
Low, of course, 14 riyal.
นี่แหละค่ะ ของที่เขาจะซื้อ นี่แหละค่ะ ของเฮ็ดกับข้าว เพราะว่า
Why very small?
ห้องใหม่บ่มีของ
Small than you.
Very small. <laughs> What you order?
Same.
You tell them Exactly the size or not?
Same.
Yes.
เออ นั่นแหละสวย สวย
Maybe you didn't read the size.
No, no. One size.
The size of it.
ได้เตามา อันนี้ของเรา อันนี้ของเรา อันนี้ของเรา
Ah, they didn't
โอ้ย ตื่นเต้นได้ของแล้ว มื้อนี้เฮาก็สิเริ่มงานกันเลยเด้อจ้า มื้อนี้เนาะ
This Adi.
How can I use this very low quality?
You asking me how I know?
It's Me.
Yes, this is you.
How you
ถุงมึงเนี่ย ถุงน้ำฮ้อน
Really get 4.9 point?
Is it mine, right? Finish?
Yes. This is new.
ก็
And then this is new.
นี่ละของได้มาพี่น้อง เวทีใหญ่มาก นี่ก็ของที่สั่งมาค่ะ ด้านนี้ล่ะค่ะ แล้วก็เตาค่ะ ที่ทำกินทุกวันนี้เหรอจ้า นี่ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะกับสุนันท์ Channel วันนี้เราก็พาเข้าห้องน้ำเหมือนเดิม อุ้ยไม่ใช่ ก็เข้ามาห้องน้ำแหละ แต่คือมาทำกับข้าว อย่างที่บอกนั่นแหละว่า ข้างนอกอะคือเขานอนกันเนาะ ก็เราไม่มีครัว ยังไงก็ช่างเหอะเนาะมาวันนี้เราก็พามาทำกับข้าวเหมือนเดิมค่ะ มาค่ะ วันนี้จะมีอะไรกิน เดี๋ยวเราไปดูของกันก่อนนะคะ นี่ก็เป็นของนะคะที่เราเตรียมไว้ก็มีหอมผักชีอะไรหลากหลาย ผักทะลวมก็หัวใจ เพราะว่าเราจะทำอ่อมค่ะ ฝาหม้อเราจำเป็นจริงๆค่ะ แล้วก็จะเอาหัวใจนี่แหละค่ะ พริกนะคะ นี่คือการแอบทำกับข้าวที่ห้องที่เขาห้ามทำค่ะ
นี่ขนาดเขาห้ามทำกับข้าวในห้องสวีทนะ <laughs> ยังแอบไม่ได้หรอกค่ะ ขาดปลาร้าไม่ได้ ปรุงอะไรเสร็จสรรพก็เลยพักไว้ในหม้อในห้องน้ำไปแล้วเข้าไปดูกัน เสร็จหรือยัง นี่ละจ้า หน้าตาอ่อมหัวใจไก่จ้า มาทานข้าวกัน ทีนี้ก็หน้าตา ก็อย่างที่บอกกันเนาะว่าน้องเขานอนอยู่ เราก็เลยพูดเสียงดังไม่ได้มาค่ะ อ่อมหัวใจไก่ค่ะ ข้าวเช้าของเราทานแล้วเดี๋ยวก็จะต้องไปทำงานกันเนาะ นี่แหละค่ะ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ สบายๆ ไม่ต้องเรื่องมาก ไม่ต้องเยอะแยะอะไรมากมาย ป้าค่ะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ ทีเนี้ย ดูท่ากินแล้วคง feel แบบว่าเนาะปลาร้าเข้าเลือด <laughs> เป็นคนชอบทานข้าวเช้าค่ะ อันนี้ก็ที่ทำเยอะเราก็ใส่กล่องเราจะไปใส่ตู้เย็นเอาไว้กินวันต่อไปเนาะ ก็ขออนุญาตนะคะ กินไปด้วย พูดไปด้วย ยังไงก็ไปแล้วค่ะ วันนี้ต้องขอลาทุกๆคน เพราะว่าทานข้าวเสร็จแล้วเราก็จะต้องไปทำงานแล้วเนาะ ก็ไว้เจอกันค่ะ สุนันท์ชาแนล ชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ถ้ากดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ วันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ กับสุนันท์ชาแนลจ้า วันนี้ จะเจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ